รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พนักงานไปไหนอ่ะ
พนักงานต้อนรับเหรอเนี่ย
ร้อนสวัสดีค่ะ
อย่า
เชิญด้านในค่ะ พนักงานไปไหนเนี่ย
ไม่เห็นมีพนักงานเลยมีใครอยู่ปะคะ
อุ้ย
ตัวเองน่ากลัวจังเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ มากี่คน
สองคนค่ะ
สองคนเหรอ รอแป๊บกัน
มีห้องว่างที่เป็นแบบ
มีหมดแล้วค่ะ
สวีทค่ะที่แบบว่า
มันก็สวีทหมดแล้วค่ะคุณ จะสวีทกันทั้งคืนก็ได้ไม่มีปัญหา เลือกเอาค่ะ ห้องไหน
เอาห้องไหนดีอ่ะตัวเอง
ห้องนี้ไหม
เออห้องนั้นก็ได้ ลองดูเห็นเขาบอกวิวสวยวิวสวยจริงหรือเปล่า
เอาห้องนี้ น้องเอาห้องเนี้ย
เอาห้องเนี้ยค่ะรบกวนทำให้หน่อยได้ไหมคะ
999ห้องริมอ่ะ จดอ๋อตังค์จ่ายด้วยคืนละ500อยู่อีกคืน
คืนเดียวแล้วกันบัตรเครดิตได้ไหม
คืนเดียวไม่ให้อยู่ยังไงก็สองคืน
สองคืนก็ได้ตัวเองไหนๆก็มาแล้วอ่ะ
รหัสแล้ว
รหัสอะไร บัตรเครดิตไม่ต้องใช้รหัส
เอาเหรอ เนี่ยเดี๋ยวซ้ายเลี้ยวขวาตรงไป
เอาเหรอตัวเอง
ห้องนี้ปะเนี่ยไม่น่า
ห้องนี้ละมั้งลองเปิดดูสิเหม็นอะไรอ่ะตัวเอง
เหม็นเรียบร้อยเลยอ่ะ
เหม็นเนาะ
เช็คก่อนเลยเหรอไหมไม่หมอนมีใบเดียว
นั่นน่ะสิเขาไม่ได้เตรียมให้หรอ
เลยตู้ดูพี่อะไรอ่ะ
อุ๊ย
นี่เข้ามาอะไรในนี้เนี่ย
ทำความสะอาด
ตกใจ
ทำความสะอาด
แย่มากเลยเนี่ยเดี๋ยวก็ถ่ายกับเขา
อุ้ยมีแต่ฝุ่น ห้องไหน
นี่ไหน
ห้องนี้
อ้าว
ตุ๊กแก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 
จ้า
จิ้งจก
โอ้ my god
ขนลุกค่ะ
จิ้งจกมายังไงอะมายังไง
เกลออกไปเร็ว
พนันทอง ฉันมีเรื่องจะเตือนเธอนะ ฉันเห็นเธอจากกล้องวงจรปิดน่ะ เธอทำอะไรกับลูกค้าทำอย่างนี้ไม่ได้นะ ครั้งแรกอะไม่เป็นไร แก้ตัวใหม่นะ
ค่ะหัวหน้าขอบคุณนะคะที่ให้โอกาสหนู หนูจะปรับปรุงตัวแล้วก็จะบริการลูกค้าให้ดีกว่าเดิมค่ะ
สวัสดีค่ะท่านลูกค้า ต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่แสดงกิริยามารยาทไม่ดีต้องขอประทานโทษด้วยนะคะ
ค่ะไม่เป็นไร
No problem, no problem. Thank you 摸你我
搞错啊！
แต่เจ๊太น้อย太น้อยอ่ะ太น้อยไม่เป็นไรไม่ต้องหนูหนูไว้เป็นที่ระลึกนะ
ขอบคุณค่ะท่านลูกค้า
เป็นที่ระทึกค่ะ
เป็นที่ระลึกส่งส่ง
เป็นที่ระทึก
ขอบคุณค่ะ
มา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาเหอะตัวเอง
ไปเข้าบ้านกัน
อ๋อถือแล้ว
โอ้
ลงมาลงมาเอาลงดิ
โอเค โอเคเอาเปิดที่
ลง
สวัสดีค่ะ Elephant Resort and Spa ยินดีต้อนรับค่ะ เชิญด้านในได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะท่านลูกค้า ต้องการห้องแบบไหนคะ
สวีท
สวีทนะคะมากันสองคนนะคะแป๊บนึงนะคะ
ค่ะ จำ จองห้อง
มีห้องว่างนะคะแป๊บนึงไม่รู้มา
ค่ะ
เลยค่ะ
ห้ามให้ใครผ่านนะคะ
ได้ค่ะ ห้องเบอร์999
โดดจืดจอย
ใช่ค่ะ
น่ากลัวจังเลยค่ะ
ค่ะ ท่านลูกค้าไปค่ะ
เชิญด้านในเลยค่ะ
เชิญตามไปเลยสวัสดีค่ะท่านลูกค้าไม่ทราบว่ามากันกี่ท่านคะ
สามคนค่ะ
สามคนนะคะต้องการเป็นห้องแบบไหนคะเห็นวิว
อ่ะ
วิวอะไรคะ
วิวทิวทัศน์อะค่ะ
อ๋อค่ะค่ะอาจจะมารอรับสักครู่นะคะ
วิว ค่ะ ค่ะ เยอะอ่ะค่ะเยอะอ่ะ
ค่ะ ห้องเบอร์8 8 8 7จึงเลยนะคะค่ะเชิญตามพนักงานไปเลยค่ะไว้บนห้องนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวแค่
ค่ะปะ
เชิญค่ะ
ห้องนี้เหรอ
ค่ะ นี่ค่ะ ห้อง
999ค่ะ
เชิญด้านในได้เลยค่ะ
ว้าว ห้องกว้างจังเลยอ่ะค่ะ
ห้องสวยเนี่ย
แล้วก็ห้องด้านขวามือนะคะ เป็นห้องน้ำค่ะ
อ๋อค่ะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ เชิญพักผ่อนได้ตามอัธยาศัยเลยค่ะ นี่ค่ะกุญแจ ขอบคุณมากนะคะค่ะ
เดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ
ในห้องกว้างมากเลย ไหนเปิดดูดิดูวิวดิ
อุ้ย สวยอ่ะ สวยมากเลยอ่ะ
ออกมาดูข้างนอกไหม
วิวดีมากเลยอ่ะ สวยเนาะ
อากาศก็ดีอากาศก็ดีเนาะ
ราคานี้แบบถูกมากอ่ะ คิดไม่ผิดเลยที่เลือกที่เนี่ย
นี่คือห้อง888นะคะเชิญค่ะ
โอ้ สวยจังเลย
ชี้สอง
ไม่สอนที่นี้อ่ะ
สวยมาก
จี้นอนพื้นละหรือว่านอนข้างบน
no ไม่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 นอนพื้นหรอก
เฮ้ยกุญแจกับพี่เขาด้วย
เต้
ขอบคุณค่ะ
ไว้มาให้ได้
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายไหม
เออ ได้เวลากินข้าวแล้วมั้งป้าเถอะไปกินข้าวกัน
โอ้ ท้องร้องไปหมดแล้วเนี่ย
ขออนุญาตเสิร์ฟน้ำนะคะ
ค่ะ หิวมากเลยเนี่ย ที่เกาหลีไม่มีอย่างนี้เนี่ยเนาะที่เกาหลีไม่มีเลยเนี่ยมันคืออะไรเนี่ย
มันคือพะโล้
โอ้ my god
อย่าซุ่มซ่ามสิจี้
หิวมากเลยมือสั่นไปหมดแล้วเนี่ย
เอาค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เช็คเอาท์ห้องเบอร์ 999 นะคะ ขอบคุณนะคะท่านลูกค้าที่ใช้บริการ โอกาสหน้านึกถึงElephant Travel Resort นะคะ El Spa นะคะ